สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่ไลฟ์สดของชาวฟาร์มครับจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชครับ วันนี้จะพาไปชมผลงานนะครับรุ่นอายุประมาณสักเอ่อไซส์ขวบหนึ่งนะครับไซส์ประมาณสักขวบหนึ่ง ที่เอ่อเป็นลูกจากน้ำเชื้อ พ่อพันธุ์ที่รีดโดยศูนย์น้ำเชื้อลุงเชาวน์ฟาร์มนะครับวันนี้เป็นแค่บางส่วนนะแล้วก็แน่นอนครับ คุณอย่าลืมนะครับนะฮะว่าเสาร์อาทิตย์หน้านะครับยี่สิบเก้า สามสิบครับไปเจอกันได้ที่ งานประกวดเอ่อจังหวัดสุรินทร์นะครับที่สนามชนช้างครับอำเภอเมืองครับนะก็ได้ได้เจอเอ่อกับเหล่าบรรดาน้ำเชื้อนะของลุงเชาวน์ฟาร์มครับที่ตั้ม ผลิตขึ้นมาและใช้เองเป็นหลักด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านจะได้คุณภาพเดียวกับลุงเชาวน์ฟาร์มแล้วก็สำคัญเลยครับนะฮะในเดือนนี้ยังคงอยู่ในราคาดั้งเดิมโดยที่ยังไม่ปรับนะครับนะฮะยังไม่ได้ปรับหรือว่าตามสอดคล้องกับอัตราค่าเงินนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนเมษาก็จะเป็นเดือนที่ปรับอัตราค่าเงินก็แน่นอนครับตรงส่วนของเอ่อ น้ำเชื้อลุงเชาวน์ฟาร์มทุกหลอดก็จะมีการเอ่อขยับกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มาในงานเอ่อสุรินทร์นะครับเสาร์อาทิตย์หน้าเจอกันนะครับเจอกันเดี๋ยวตั้มพาไปชมครับนะฮะกับผลงานในการที่ใจทุกท่านเลือกตัดสินใจว่า พร้อมหรือเปล่านะไปไปไปดูกัน นี่เลยครับ ครับนี่เลยเมื่อกี้ที่เห็นกันไกลๆแล้วนะครับตัวนี้ชื่อน้องตู้ฟู่นะครับตู้ฟู่ตัวนี้ตู้ฟู่เบอร์สิบสี่ อายุหนึ่งขวบนะครับตู้ฟู่นะฮะเป็นลูกเจ้าฮาเล่สามห้าแปดทับหกที่มโหฬารมากนะครับมโหฬารจริงๆนะฮะตู้ฟู่นี่เป็นวัวตัวหนึ่งครับที่ตั้มเล็งมาตั้งแต่เด็กแล้วนะนะครับกับน้ำเชื้อเจ้าไลแมนเอ้ยโทษทีกับน้ำเชื้อเจ้าฮาเร่นะฮะสามห้าแปดทับหกนะครับเป็นสายเวสตินนะครับเป็นวัวที่สูงใหญ่มากแล้วก็เป็นวัวที่โบ๊ทแบบโอ้โหเหลืออดเหลือทนเลยนะฮะถ้าเป็นภาษาแบบว่าพื้นเมืองใช้คำว่ากระต่ายหม้อนะครับกระต่ายหม้อทั้งยาวทั้งใหญ่แล้วก็สูงมากตัวนี้ทุกท่านสามารถมา พบตัวจริงนะครับได้ที่งานด้วยนะครับนะฮะตู้ฟู่จะไปเดินสนามครั้งแรกครับนะฮะกับเอ่อเบอร์สิบสี่นะเนี่ยครับแข้งขานะฮะตามสไตล์เจ้าฮาร์เลย์สามห้าแปดทับหกที่จ่ายลูกเป็นโคเนอร์ยอดเยี่ยมประจำประเทศไทยมาแล้วสำหรับเจ้าฮาร์เลย์นะครับสวัสดีครับคุณวีระครับสวัสดีครับเพราะนั้นเดี๋ยวทุกท่านนะฮะบอกว่าห่างหายจากเจ้าฮาร์เลย์ไปนานรอบนี้จะได้เจอแล้วครับกับน้องตู้ฟู่นะครับนะฮะน้องตู้ฟู่นี่ครับเบอร์หนึ่งสี่นะครับลูกเจ้าฮาร์เลย์สามห้าแปดทับหกนะฮะกระดูกใหญ่แข็งแรงแล้วก็แน่นอนครับนะฮะโมโหรานนะครับไปพร้อมกับความโบ๊สนั่นหวั่นไหวเลย สวัสดีครับนะฮะคุณดีเค นะครับสวัสดีครับนะฮะแล้วก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและเดี๋ยวถ้าสัญญาณเน็ตยังมีอยู่นะตั้มจะพาไปชมกับเหล่าบรรดาเอ่อ คราวที่แล้วไลฟ์แล้วก็ไม่จบเพราะว่าสัญญาณหมดซะก่อนกับพ่อเอ่อบรรดาแก๊งที่จะไปเดินสร้างสีสันนะครับนะฮะสร้างสีสันให้งานสุรินทร์ครั้งนี้ในวันเสาร์อาทิตย์นี้ด้วยนะครับไปกันต่อครับตัวนี้ครับนี่เป็นไงครับนะ ไซส์หนึ่งขวบนะครับนะแต่มาด้วยพลัง powerful นะครับนะฮะเต็มข้อตัวนี้คือน้องข้าวจีนั่นเองนะครับเป็นลูกเจ้าเจนนิ่งนะครับห้าหนึ่งเก้าทับเก้านะฮะเป็นสายไอกิครับที่เอ่อตั้มบอกแล้วครับว่าเป็นสายที่สำคัญมากสำหรับเอ่อลุงเชาวฟาร์มตอนนี้เพราะว่าตัวเมียทั้งหมดตั้มเก็บเรียบเลยครับนะฮะแต่เพศผู้แบ่งได้นะครับแล้วก็นี่คือผลงานครับของเจ้าเจนนิ่งห้าหนึ่งเก้าทับเก้านะครับนะฮะคือตั้มปรับปรุงไปพร้อมๆกับทางฮัตจินเลยนะฮะที่เขาเก็บสายของไอกิที่เป็นเพศเมียเนี่ยนะครับนะฮะเก็บเอาไว้เป็นต้นพันธุ์ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันครับตั้มมีหลานนะฮะไอกิตั้มก็ไล่เก็บเช่นเดียวกันแต่นี่เป็นเพศผู้นะครับที่พามาชมจะเห็นเลยครับนะฮะที่ต้องบอกว่าพลังมันมโหฬารเนี่ยนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อความลึกนะครับความหนาแบบนี้สวัสดีครับคุณธวัชชัยนะฮะไหลนงไหลหน้านะครับนะฮะกลมนะครับไม่ปูดนะกลมนะครับนะฮะตรงส่วนของสะโพกหลังสามารถเผยออกมาได้อย่างดีแล้วก็แน่นอนครับกับไซส์หนึ่งขวบแบบนี้อลังการมากกับ กีบที่สวยๆสวัสดีครับคุณอิ่มนะฮะคนเลี้ยงวัวสวัสดีครับ นี่เลยอลังการมากครับหนึ่งขวบแล้วก็เนี่ยฮะกบสืบพันธุ์นะครับภายนอกแจ๋วจัด ยาด้านหลังใช้ดีมากขอบคุณครับพี่บอยดีซีนะฮะนะครับขอบคุณมากครับพี่บอยดีซีที่ confirm อีกหนึ่งครั้งนะฮะแน่นอนครับชุดประกวดตั้มทุกตัวก็ใช้ตัวรัดหลังเหมือนที่ฟาร์มพี่บอยใช้เหมือนกันเลยครับ ตัวรัดหลังนี่มันช่วยกันเอ่อยุงแล้วก็แมลงดูดเลือดนะครับนะฮะของตั้มนะฮะจะสังเกตเลยวัวประกวดตั้มก็ไม่มีมุ้งลงนะครับตั้มจะใช้ตัวรัดหลังเนี่ยเป็นตัวเอ่อ control นะครับเรื่องของแมลงแล้วก็ยุงนะฮะให้ให้อะไรช่วยนะครับทำให้น้องมีประสิทธิภาพที่กินอาหารของชาวฟาร์มไปแล้วเนี่ยนะครับนะฮะออกมาเต่งตึงได้ขนาดนี้นะครับนี่นี่คือเอ่อเราแค่กินอาหารชุดเดียวกับแม่พันธุ์นะครับแต่เรามีเรื่องของนวัตกรรมใน ตัวรัดหลังคือเวลารัดหลังนะก็จะรัดหลังนะครับท่านที่เอาไปนะตั้ม confirm อีกครั้งนึงก็คือรัดหลังตั้งแต่ตรงส่วนแผงคอตรงนี้ครับก่อนตะโหนกครับไปเรื่อยๆครับเส้นใหญ่ขาดนะครับนะฮะไปจนถึงโคนหางตรงนี้เลยนะครับไปถึงตรงนี้นะโคนหางตรงนี้นะเอาให้ถึงนะรัดหลังแค่นั้นเองนะครับสองเดือนมันเคลมได้สองเดือนในการคุ้มกันนะครับนะฮะช่วยคุ้มกันเนี่ยมันเคลมได้สองเดือนเพราะฉะนั้น ในสองเดือนนั้นนะครับถ้าไม่มีเรื่องของยุงหรือแมลงดูดเลือดก็ไม่ต้องใช้เปลืองนะครับนะฮะแต่ถ้ามีก็ใช้ตัวนี้นวัตกรรมตัวเดียวกับลุงเชาวน์ฟาร์มเลยสวัสดีครับพี่วุฒิสุดหล่อจากแพร่สวัสดีครับเพราะฉะนั้นกลับมาที่น้ำเชื้อกันต่อนะฮะเจ้าเจนนิ่งนะครับนอกจากที่คุณจะได้กีบที่สวยงามแล้วคุณเห็นพลัง power ของมันแล้วนะว่ามันมโหฬารจริงๆนะครับ เจนนิ่งเป็นวัวที่ให้ลูกยาวและหนามากๆนะครับยาวและหนามากๆเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้วัวเอ่อที่เปลี่ยนแปลงในร่างกายสิ่งที่ตั้มบอกทั้งยาวทั้งหนาแล้วก็แข้งขานะครับดีๆสวยๆนะครับพร้อมกับกีบนะแล้วก็ตั้งใจให้ดูใบหน้าอีกนิดนึงนี่นะครับตั้งใจให้ดูใบหน้า นี่ครับ ความใหญ่โตของปากในการกินนะครับนะฮะกรามนะครับนะฮะที่เอ่อมีความแข็งแรงอย่างมากนะครับนะฮะตรงส่วนนี้เป็นส่วนที่จะส่งนะครับต่อสู่พันธุกรรมที่ทุกท่านจะได้ส่งส่วนลูกทันทีนะครับนะฮะแล้วก็ตรงส่วนของทำไมถามว่าเฮ้ยทำไมหนังใต้ลึงทำไมเราต้องดูเหตุผลหนึ่งเลยครับนะฮะในการที่จะเดินในแปลงนะครับอาจจะมีการเกี่ยวหรือว่าหย่อนยานทำให้เกิดอุบัติเหตุตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากๆเพราะนั้นเป็นส่วนหนึ่งเลยครับที่ทุกท่านต้องดูสำหรับเพศผู้นะฮะแล้วก็แน่นอนครับนี่คือเอ่อส่วนที่สุดยอดมากๆสำหรับเจ้าเจนนิ่งที่ถ่ายทอดออกมาได้ดีเหลือเกินนะครับสำหรับเอ่อพ่อตัวนี้นะครับสวัสดีครับนะฮะคุณหมูครับนะฮะสระบุรีสวัสดีครับสวัสดีครับคุณมะโนตนะครับสวัสดีครับมานี่คือเจ้าเจนนิ่งนะครับมากันต่อเลยนี่ครับนะฮะเจ้าชิวนั่นเองครับนะฮะที่ได้ได้รับการต้อนรับจากเพื่อนๆมาเยอะมากครับเจ้าชิวคือลูกเจ้าสตอรี่นะฮะเจ็ดหนึ่งสองวัวที่ไม่ จ่ายลูกไม่มีเขาตั้งแต่กำเนิดนี่ครับเจ้าชิวนี่ฮะไม่มีเขาแต่กำเนิดนะครับมาดูแผ่นหลังเอ่อเจ้าชิวตัวนี้นะครับนะฮะอายุหนึ่งขวบนะครับนะฮะวันนี้ทุกท่านเห็นพร้อมกันเป็นลูกเจ้าชิวรุ่นแรกของชาวฟาร์มแล้วก็น่าจะเป็นของประเทศไทยเลยนะครับเห็นแนวเส้นทองไหมครับนะฮะสวยมากนะครับนะฮะมีความหนาตูดนี่แบบว่าโอ้ curve ลงมาเลยครับเป็นวัวที่ต้องบอกว่ามีพลังนะฮะของการจ่ายออกมาได้สมเหตุสมผลมากๆกับวัวเจ้าเนื้อไซส์หนึ่งขวบแบบนี้นะก็คือเนี่ยเวลาตั้มเลือกวัวเนี่ยวัวเทากับวัวแดงดูนี้นะครับนี่นี่เจ้าเจนนิ่งใช่ไหมนะครับลูกเจ้าเจนนิ่งเห็นไหมครับนะฮะพลังนะดูไปพร้อมๆกันมันมิติมันเยอะมากนะแล้วกลับมาดูนี่เจ้าชิวนะครับบามันแดงที่เม็ดสีนี่คือถ้าใครเป็น เอฟ ซี ชาวฟาร์มจะรู้แล้วว่าสไตล์ตั้มเป็นวัวชอบสีแดงเนียนทั้งล่างแม้กระทั่งใต้ท้องตั้มก็เก็บเรียบเลยจะไม่มีขาวในแถบล่างเลยนี่เป็นสิ่งที่เออเรา control มาห้าสิบกว่าปีนะครับนะฮะตั้งแต่การคัดเลือกแม่พันธุ์จนกระทั่งพ่อพันธุ์นี่ก็เป็นเอ่อกับพ่อพันธุ์รุ่นใหม่กับเจ้าสตอรี่ทุกท่านสามารถเจอได้ที่งานเอ่อสุรินทร์นะครับนะฮะควานโคนเนื้อสุรินทร์ได้เลยเดี๋ยวตั้มเห็นตรงแผ่นหลังเห็น side profile คือด้านข้างแล้วนะตั้มพามาชมด้านหลัง เป็นไงครับหนึ่งขวบเพศเมียตูดเป็นกระมังแบบนี้นะครับแน่นอนครับนี่เกิดขึ้นจากเจ้าชิวครับนะฮะต้นตอเอ่อเขาเรียกอะไรเอ่อสาเหตุที่ทำ